เมืองดูไบสว่างไสวด้วยแสงไฟนีออนยามค่ำคืน ตึกระฟ้าสะท้อนแสงราวกับดวงดาวบนพื้นดิน กลิ่นน้ำหอมราคาแพงลอยในอากาศร้อนระยิบ ถนนคึกคักด้วยรถหรูและเสียงหัวเราะ ชายหนุ่มชื่ออาทิตย์เดินผ่านฝูงชน หัวใจของเขาเต้นแรงราวกับกลอง เขาเป็นพนักงานใหม่ในบริษัทมหาเศรษฐี สำนักงานใหญ่ตั้งตระหง่านใจกลางเมือง กระจกเงางามสะท้อนใบหน้าหล่อเหลาของเขา แต่สายตาของเขากลับเต็มไปด้วยความลับ อาทิตย์รู้สึกถึงสายตาคู่หนึ่งจ้องมอง มันมาจากมุมมืดของล็อบบี้ เขาไม่กล้ามองกลับแต่เหงื่อเริ่มซึม มือของเขากำเอกสารแน่นจนยับ เอกสารนั้นซ่อนความลับอันตราย เขาได้รับมันจากเจ้านายเมื่อวานนี้ มหาเศรษฐีชื่อนายวรวิทย์ยิ้มให้เขา รอยยิ้มนั้นอบอุ่นแต่แฝงความเย็นชา นายวรวิทย์เป็นชายที่ทุกคนรู้จัก ภรรยาของเขาคือดาราดังแห่งดูไบ ทั้งคู่ดูสมบูรณ์แบบในสายตาคนภายนอก แต่ความจริงนั้นมืดมิดกว่าที่เห็น อาทิตย์เคยได้ยินข่าวลือในสำนักงาน เรื่องความสัมพันธ์ลับของนายวรวิทย์ ไม่มีใครกล้าพูดออกมาดังๆ แต่ทุกคนกระซิบกันด้วยความหวาดกลัว อาทิตย์รู้ว่าเขาไม่ควรยุ่ง แต่สายตาของนายวรวิทย์ดึงดูดเขา มันเหมือนหลุมดำที่กลืนกินทุกอย่าง คืนนี้เขาถูกเรียกตัวไปที่เพนท์เฮาส์ ลิฟต์พาเขาขึ้นสู่ชั้นบนสุด เสียงลิฟต์ดังก้องในหูของเขา กลิ่นน้ำยาทำความสะอาดฉุนจมูก ประตูเปิดออกสู่ห้องที่หรูหรา แสงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่างบานใหญ่ นายวรวิทย์ยืนอยู่ใกล้ระเบียง มือของเขาถือแก้วไวน์สีแดงเข้ม สีของมันเหมือนเลือดในแสงจันทร์ อาทิตย์รู้สึกหนาวแม้อากาศจะร้อน เขาก้าวเข้าไปด้วยขาที่สั่นเทา นายวรวิทย์หันมามองด้วยรอยยิ้ม เสียงของเขานุ่มนวลแต่แฝงอำนาจ เขาพูดถึงอนาคตของอาทิตย์ในบริษัท แต่คำพูดนั้นเต็มไปด้วยนัย อาทิตย์รู้สึกถึงอันตรายในอากาศ เหมือนมีมีดที่มองไม่เห็นจ่อคอ นายวรวิทย์เดินเข้ามาใกล้เกินไป ลมหายใจของเขาร้อนบนใบหน้าอาทิตย์ มือของเขาแตะไหล่อาทิตย์เบาๆ การสัมผัสนั้นทำให้ใจอาทิตย์เต้นแรง เขาอยากวิ่งหนีแต่ขาไม่ขยับ นายวรวิทย์กระซิบคำที่ทำให้ใจสั่น มันเป็นคำเชิญที่ไม่ควรรับ แต่เงินและอำนาจนั้นเย้ายวน อาทิตย์รู้ว่าเขากำลังก้าวสู่ขอบเหว เขานึกถึงครอบครัวที่บ้านเกิด แม่ของเขาคงร้องไห้ถ้ารู้ความจริง แต่ความทะเยอทะยานกลบความกลัว นายวรวิทย์ยื่นซองสีน้ำตาลให้ มันหนักกว่าที่อาทิตย์คาดไว้ ข้างในมีเงินและจดหมายลายมือ จดหมายนั้นเขียนด้วยหมึกสีดำ ตัวอักษรคมกริบเหมือนใบมีด มันสั่งให้อาทิตย์ทำสิ่งที่น่าสะพรึง อาทิตย์ตัวสั่นเมื่ออ่านจบ เหงื่อไหลลงใบหน้าอย่างหยุดไม่อยู่ เขามองไปที่นายวรวิทย์ด้วยความกลัว รอยยิ้มของเจ้านายยังคงนิ่งสงบ แต่ดวงตานั้นเย็นชาเหมือนน้ำแข็ง อาทิตย์รู้ว่าเขาไม่มีทางเลือก การปฏิเสธอาจหมายถึงจุดจบ เขาพยักหน้าโดยไม่พูดอะไร นายวรวิทย์ตบไหล่เขาเบาๆ เสียงหัวเราะของเขาดังก้องในห้อง มันเหมือนเสียงของปีศาจในความมืด อาทิตย์เดินออกจากเพนท์เฮาส์ ลิฟต์พาเขาลงสู่โลกแห่งความจริง แต่ใจของเขายังติดอยู่ในฝันร้าย ถนนดูไบยังคงคึกคักเหมือนเดิม แสงไฟยังคงสว่างราวกับกลางวัน แต่ทุกอย่างดูผิดเพี้ยนในสายตา กลิ่นน้ำหอมตอนนี้เหมือนกลิ่นคาว เสียงรถยนต์ดังเหมือนเสียงกรีดร้อง อาทิตย์กำซองในมือแน่นขึ้น เขารู้ว่ามันคือตั๋วสู่นรก แต่เงินในนั้นหนักจนน่ากลัว เขาคิดถึงภรรยาของนายวรวิทย์ นางเอกสาวที่ทุกคนชื่นชม ใบหน้าของเธอยิ้มในโฆษณาทั่วเมือง แต่ข่าวลือบอกว่าเธอไม่มีความสุข บางคนบอกว่าเธอรู้ความลับ บางคนบอกว่าเธอถูกขังในกรงทอง อาทิตย์สงสัยว่าเธอรู้เรื่องนี้หรือไม่ จดหมายในมือเขาคือระเบิดเวลา ถ้าเขาทำตามที่สั่งไว้ ชีวิตของเขาจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ถ้าเขาปฏิเสธเขาอาจไม่มีชีวิต เขาเดินผ่านตรอกมืดในเมือง แสงไฟจากตึกสูงไม่ส่องถึง กลิ่นขยะลอยมาจากมุมตรอก เท้าของเขาเหยียบพื้นเปียกชื้น เสียงฝีเท้าดังก้องในความเงียบ เขารู้สึกเหมือนถูกตามมา เงาดำเคลื่อนไหวในมุมตา หัวใจของเขาเต้นเร็วขึ้นอีก เขาหยุดเดินแล้วหันไปมอง ไม่มีใครอยู่ที่นั่นเลย แต่ความกลัวยังคงเกาะกุมใจ เขาเดินต่อไปด้วยความระแนง มือของเขากำซองจนยับยุยี่ จดหมายในนั้นคือคำสั่งฆ่า เป้าหมายคือคนที่เขาไม่รู้จัก แต่ชื่อนั้นอยู่ในใจเขาแล้ว มันเป็นชื่อที่ทุกคนรู้จัก การฆ่าคนนี้จะสั่นสะเทือนดูไบ อาทิตย์รู้ว่าเขาไม่ใช่มือสังหาร แต่เงินและอำนาจเปลี่ยนคนได้ เขานึกถึงวันที่เขามาถึงดูไบ เมืองนี้สัญญาว่าจะให้ทุกอย่าง แต่ตอนนี้มันกลายเป็นฝันร้าย เขาเดินถึงอพาร์ตเมนต์ของตัวเอง ประตูไม้เก่าส่งเสียงดังเอียด กลิ่นอาหารจากเพื่อนบ้านลอยมา เขานั่งลงบนโซฟาตัวเก่า ซองสีน้ำตาลวางบนโต๊ะ มันเหมือนระเบิดที่รอการจุดชนวน แสงจากโคมไฟส่องลงบนซอง เงาของมันยาวราวกับผี อาทิตย์รู้ว่าเขาต้องตัดสินใจ คืนนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิต เขาจะเดินตามคำสั่งหรือหนีไป แต่การหนีอาจไม่ใช่ทางเลือก นายวรวิทย์รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเขา ครอบครัวของเขาอาจตกอยู่ในอันตราย เสียงนาฬิกาดังติ๊กต๊อกในห้อง มันเหมือนนับถอยหลังสู่หายนะ อาทิตย์หยิบจดหมายขึ้นมาอีกครั้ง ตัวอักษรสีดำดูเหมือนมียับ ชื่อในนั้นคือภรรยาของนายวรวิทย์ หัวใจของเขาเกือบหยุดเต้น นางเอกผู้น่าสงสารคือเป้าหมาย ความลับนี้หนักเกินกว่าที่คิด อาทิตย์รู้ว่าเขาเดินเข้าไปในกับดัก คืนนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้น เรื่องราวแห่งความตายกำลังเริ่มขึ้น แสงแดดดูไบแผดเผาผ่านหน้าต่าง อาทิตย์นั่งจ้องซองสีน้ำตาล มือของเขาสั่นเมื่อสัมผัสกระดาษ กลิ่นหมึกเก่าลอยออกจากจดหมาย ชื่อของนางเอกดังอยู่ในหัว นางเอกชื่อนารีคือเป้าหมาย ใบหน้าของเธอติดตาทุกโฆษณา แต่ข่าวลือบอกว่าเธอทุกข์ใจ อาทิตย์รู้สึกถึงความหนักอึ้ง หัวใจของเขาเต้นเร็วราวกลอง นาฬิกาในห้องยังคงนับถอยหลัง เสียงติ๊กต๊อกดังเหมือนเสียงระเบิด เขาลุกขึ้นเดินไปที่หน้าต่าง เมืองดูไบยังคงสว่างด้วยแสงนีออน กลิ่นอาหารจากร้านข้างถนนลอยมา รถยนต์หรูวิ่งผ่านด้วยเสียงดัง อาทิตย์รู้ว่าเขาต้องเคลื่อนไหว การนั่งนิ่งไม่ช่วยแก้ปัญหา เขาหยิบโทรศัพท์ด้วยมือที่เย็น ข้อความจากนายวรวิทย์รออยู่ มันสั้นแต่เต็มไปด้วยคำขู่ เจอกันคืนนี้ที่คลับลับ อาทิตย์รู้ว่าคลับนั้นอันตราย สถานที่ที่ความลับถูกซื้อขาย เขาแต่งตัวด้วยชุดสีเข้ม กระจกสะท้อนใบหน้าที่ซีดเซียว ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความกลัว แต่ความทะเยอทะยานยังคงผลักดัน เขาก้าวออกจากอพาร์ตเมนต์ ถนนดูไบคึกคักเหมือนทุกคืน กลิ่นน้ำหอมผสมกับควันรถ เสียงดนตรีดังจากไนท์คลับไกลๆ อาทิตย์เดินผ่านฝูงชนที่ร่าเริง แต่ใจของเขาเหมือนอยู่ในกรง คลับลับซ่อนอยู่ในตรอกมืด ประตูเหล็กสนิมส่งเสียงดังเอียด ยามหน้าประตูจ้องเขาด้วยสายตาเย็น อาทิตย์แสดงรหัสจากข้อความ ประตูเปิดออกสู่โลกที่มืดมิด แสงไฟสลัวส่องลงบนพื้นเปียก กลิ่นเหล้าและน้ำหอมฉุนจมูก เสียงเพลงดังกระหึ่มในหูเขา นายวรวิทย์นั่งอยู่มุมห้อง รอยยิ้มของเขาดูเหมือนหน้ากาก ข้างกายเขาคือหญิงสาวแปลกหน้า เธอสวมชุดสีแดงเหมือนเลือด ดวงตาของเธอจ้องอาทิตย์นิ่ง เขารู้สึกถึงความหนาวในกระดูก นายวรวิทย์เรียกให้เขาเข้าใกล้ เก้าอี้หนังนุ่มแต่เย็นเฉียบ อาทิตย์นั่งลงด้วยใจที่สั่น นายวรวิทย์ยื่นแก้วไวน์ให้ กลิ่นไวน์แรงจนเขาหายใจลำบาก คำพูดของเจ้านายต่ำและช้า มันเต็มไปด้วยคำสั่งใหม่ นารีต้องหายไปภายในสัปดาห์ อาทิตย์รู้สึกโลกหมุนรอบตัว หญิงสาวข้างนายวรวิทย์ยิ้ม รอยยิ้มนั้นแฝงความรู้บางอย่าง เธอรู้เรื่องนี้มากกว่าที่เห็น อาทิตย์มองไปที่มือของเธอ แหวนวงใหญ่ประดับนิ้วเรียวยาว มันเหมือนแหวนของนางเอกนารี ใจของเขาจมลงสู่ความมืด นายวรวิทย์พูดต่อไม่หยุด แผนการของเขาคือกับดักซับซ้อน อาทิตย์ต้องเป็นคนลงมือเอง เครื่องมืออยู่ในกล่องที่มุมห้อง กล่องไม้เก่าส่งกลิ่นอับชื้น อาทิตย์รู้ว่าเขาไม่สามารถหนี ทุกย่างก้าวนำเขาไปสู่นรก หญิงสาวลุกขึ้นเดินจากไป ชุดแดงของเธอสะบัดในแสงสลัว กลิ่นน้ำหอมของเธอยังค้างอยู่ มันเหมือนกลิ่นของความตาย อาทิตย์มองตามเงาของเธอ เขาสงสัยว่าเธอเป็นใครกันแน่ นายวรวิทย์ตบไหล่เขาแรง เสียงหัวเราะดังราวกับฟ้าผ่า มันทำให้ผิวของอาทิตย์สั่น เขารู้ว่าเขาถูกจับเป็นหมาก คลับเริ่มแน่นด้วยผู้คนมากขึ้น ใบหน้าทุกคนเหมือนหน้ากาก ไม่มีใครมองตากันตรงๆ ทุกคนเหมือนรู้ความลับของกัน อาทิตย์รู้สึกถึงสายตาคู่หนึ่ง มันจ้องเขาจากมุมมืดของห้อง เขาหันไปแต่ไม่มีใครอยู่ ความกลัวเกาะกลุ่มหัวใจของเขา เขาลุกขึ้นเดินไปที่กล่องไม้ ฝาไม้เก่าสัมผัสหยาบใต้มือ เมื่อเปิดออกเขาพบปืนเงา มันเย็นและหนักในมือเขา ข้างปืนมีรูปถ่ายของนารี ใบหน้าของเธอยิ้มอย่างเศร้า มันเหมือนเธอรู้ชะตากรรมตัวเอง อาทิตย์รู้สึกถึงน้ำตาในตา เขาไม่เคยคิดถึงการฆ่าใคร แต่นายวรวิทย์ควบคุมทุกอย่าง เขารู้เรื่องครอบครัวของอาทิตย์ คำขู่ของเขาคือเชือกที่มัดคอ อาทิตย์เก็บปืนลงในกระเป๋า น้ำหนักของมันดึงไหล่เขา เขาก้าวออกจากคลับด้วยใจหนัก ถนนดูไบยังคงสว่างและวุ่นวาย แต่ทุกอย่างดูเลือนรางในสายตา กลิ่นควันรถผสมกับกลิ่นเหงื่อ เสียงแตรรถดังเหมือนเสียงร้อง อาทิตย์เดินผ่านตรอกมืดอีกครั้ง เงาดำเคลื่อนไหวในมุมตาเขา คราวนี้เขาแน่ใจว่ามีคนตาม เขาหยุดและหันไปมองอย่างเร็ว ผู้หญิงในชุดแดงยืนอยู่ไกลๆ ใบหน้าของเธอซ่อนอยู่ในเงา แต่แหวนบนนิ้วเธอสะท้อนแสง มันคือแหวนของนางเอกนารี หัวใจของอาทิตย์เกือบหยุดเต้น เขากระพริบตาและเธอหายไป เหมือนผีที่ละลายในความมืด เขาวิ่งกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ ประตูไม้เก่าส่งเสียงดังเอียด กลิ่นอาหารเพื่อนบ้านยังลอยมา เขานั่งลงบนโซฟาด้วยใจสั่น ปืนในกระเป๋าดูเหมือนมีชีวิต มันกระซิบถึงสิ่งที่เขาต้องทำ อาทิตย์เปิดทีวีเพื่อกลบความเงียบ ข่าวท้องถิ่นพูดถึงนางเอกนารี เธอปรากฏตัวในงานกาล่าล่าสุด รอยยิ้มของเธอดูเหมือนหน้ากาก ไม่มีใครรู้ว่าเธอกำลังกลัว อาทิตย์นึกถึงแหวนบนมือผู้หญิง มันเหมือนสัญญาณของบางสิ่งร้าย เขารู้ว่าเขาไม่ใช่ตัวละครเดียว มีคนอื่นอยู่ในเกมนี้ด้วย นายวรวิทย์อาจไม่ใช่เจ้ามือหลัก อาทิตย์รู้สึกถึงเงามืดที่ใหญ่ขึ้น มันครอบคลุมทั้งเมืองดูไบ เขานอนลงบนเตียงที่เย็นชืด แสงจากนีออนส่องผ่านม่านบาง เสียงเมืองยังคงดังไม่หยุด แต่ในใจของเขามีเพียงความเงียบ ปืนในกระเป๋าคือเครื่องเตือนใจ มันคือสัญญาของความตาย อาทิตย์รู้ว่าเขาต้องหาคำตอบ ผู้หญิงในชุดแดงคือกุญแจ แต่การตามหาเธออาจอันตราย เขาจะต้องเผชิญหน้ากับความจริง หรือเลือกที่จะเดินตามคำสั่ง คืนนี้เมืองดูไบยังคงตื่นตัว แต่สำหรับอาทิตย์มันคือฝันร้าย เรื่องราวแห่งความลับยังไม่จบ ความตายกำลังรออยู่ในเงามืด แสงนีออนของดูไบสว่างไสวเหมือนไฟนรก อาทิตย์นอนนิ่งบนเตียงที่เย็นชืด ปืนในกระเป๋ายังคงหนักอึ้ง กลิ่นโลหะของมันลอยในอากาศ ภาพผู้หญิงชุดแดงยังติดตา แหวนของนารีบนนิ้วของเธอ มันเหมือนคำเตือนจากความมืด เขาได้ยินเสียงเคาะประตูเบาๆ หัวใจของเขาเต้นแรงจนเจ็บ เขาเดินไปที่ประตูด้วยขาสั่น มือของเขาจับลูกบิดแน่น กลิ่นน้ำหอมหวานลอยผ่านช่องประตู เขาเปิดประตูด้วยใจที่หวาดกลัว ไม่มีใครยืนอยู่ในแสงสลัว แต่ซองจดหมายวางอยู่บนพื้น มันสีดำเหมือนเงาแห่งความตาย อาทิตย์หยิบมันด้วยมือที่เย็น ตัวอักษรสีแดงเขียนชื่อเขา ข้อความภายในสั่งให้เขาไปที่ท่าเรือ คืนนี้เวลาเที่ยงคืนตรง เขารู้สึกถึงกับดักที่รัดแน่น ถนนดูไบยังคงคึกคักไม่หยุด เสียงแตรรถดังเหมือนเสียงกรีดร้อง กลิ่นควันไอเสียผสมน้ำหอมแพง อาทิตย์เดินผ่านฝูงชนที่ไม่รู้เรื่อง ปืนในกระเป๋าดึงไหล่เขาลง เขาเดินไปที่ท่าเรือยามค่ำ กลิ่นน้ำเค็มฉุนจมูกของเขา คลื่นกระทบฝั่งดังเหมือนเสียงกระซิบ เรือยอชต์หรูจอดเรียงในความมืด แสงจันทร์สะท้อนบนผิวน้ำเงา อาทิตย์เห็นเงาคนเคลื่อนไหวไกลๆ มันเป็นผู้หญิงในชุดสีแดง ใจของเขาเกือบหยุดเต้นทันที เขาเดินตามเงาด้วยฝีเท้าเร็ว พื้นไม้ท่าเรือเย็นและลื่น เสียงรองเท้าของเขาดังในความเงียบ ผู้หญิงนั้นหายไปหลังเรือยอชต์ อาทิตย์หยุดและมองรอบตัว ลมทะเลพัดเย็นจนเขาสั่น เขา ซิสเต็มรู้สึกถึงสายตาที่จ้องมอง เงาดำนั้นเคลื่อนไหวในมุมตา อาทิตย์หันไปแต่ไม่มีใคร หัวใจของเขาเต้นแรงราวกลอง เขาก้าวไปข้างหน้าด้วยความระแวง กลิ่นน้ำมันเครื่องจากเรือลอยมา เสียงเครื่องยนต์ดังไกลๆในน้ำ เขามองเห็นชุดแดงวาบในเงา เธอยืนอยู่บนดาดฟ้าเรือยอชต์ ใบหน้าของเธอซ่อนอยู่ในหมวก แหวนบนนิ้วของเธอสะท้อนแสง มันเป็นแหวนของนางเอกนารี อาทิตย์รู้สึกถึงความหนาวในใจ เขาเรียกเธอด้วยเสียงที่สั่น ผู้หญิงนั้นหันมามองช้าๆ ใบหน้าของเธอไม่ใช่นารี แต่ดวงตาของเธอเย็นชาเหมือนน้ำแข็ง เธอยิ้มราวกับรู้ความลับทั้งหมด อาทิตย์ก้าวขึ้นไปบนเรือ พื้นไม้ของดาดฟ้าสั่นเล็กน้อย กลิ่นน้ำหอมของเธอแรงจนฉุน เธอพูดว่าเขามาเร็วกว่าที่คิด น้ำเสียงของเธอราบเรียบแต่คม เธอรู้เรื่องปืนในกระเป๋าเขา อาทิตย์รู้สึกเหมือนถูกถลกหนัง เขาถามว่าเธอเป็นใครกันแน่ เธอหัวเราะเบาๆเหมือนลมทะเล ชื่อของฉันไม่สำคัญเลย แต่ฉันรู้ว่านายวรวิทย์ต้องการอะไร อาทิตย์กำปืนในกระเป๋าแน่น เหงื่อเย็นไหลลงหลังของเขา เธอก้าวเข้ามาใกล้จนน่ากลัว มือของเธอแตะแขนเขาเบาๆ การสัมผัสนั้นเย็นเหมือนน้ำแข็ง เธอกระซิบว่าเขาถูกเลือกแล้ว นายวรวิทย์ไม่ได้ต้องการนารี เป้าหมายที่แท้จริงคือตัวเขา อาทิตย์รู้สึกโลกหมุนรอบตัว หัวของเขาปวดเหมือนถูกตี เธอบอกว่าเขาเป็นเหยื่อล่อ นารีเป็นเพียงข้ออ้างเท่านั้น นายวรวิทย์ต้องการกำจัดเขา ความลับของเขาคืออันตราย อาทิตย์ถอยหลังจนชนราวเรือ ไม้ราวเรือเย็นและแข็งกร้าว เขาถามว่าเธอรู้ได้อย่างไร เธอยิ้มและชี้ไปที่แหวน แหวนนี้เป็นของขวัญจากเขา นายวรวิทย์ให้เธอเมื่อนานมาแล้ว อาทิตย์รู้สึกถึงความจริงที่โหดร้าย เขาไม่ใช่คนรักของนายวรวิทย์ เขาเป็นเพียงหมากในเกมใหญ่ เธอบอกว่าเขายังมีทางเลือก ทิ้งปอหนและหนีไปคืนนี้ หรือเผชิญหน้ากับชะตากรรม อาทิตย์รู้สึกถึงน้ำตาในตา เขาไม่เคยคิดว่าจะถูกหักหลัง นายวรวิทย์รู้ทุกย่างก้าวของเขา กลิ่นน้ำทะเลตอนนี้เหมือนเลือด เสียงคลื่นดังเหมือนเสียงหัวเราะ เธอหันหลังและเดินจากไป ชุดแดงของเธอละลายในความมืด อาทิตย์ยืนนิ่งด้วยใจที่แตกสลาย ปืนในกระเป๋าหนักกว่าที่เคย เขาคิดถึงครอบครัวที่บ้านเกิด แม่ของเขาคงร้องไห้ถ้ารู้ เขารู้ว่าเขาต้องตัดสินใจหนีหรือสู้กับนายวรวิทย์ แต่ผู้หญิงชุดแดงรู้มากเกินไป เธออาจเป็นศัตรูหรือมิตร เขามองไปที่แหวนในความทรงจำ มันเหมือนสัญลักษณ์ของการทรยศ ท่าเรือเงียบลงในยามดึก แสงจันทร์ทำให้ทุกอย่างชัดเจน อาทิตย์รู้ว่าเขาไม่ปลอดภัย ทุกมุมของดูไบมีอันตราย เขาก้าวลงจากเรือด้วยใจหนัก พื้นไม้ท่าเรือดังเอียดใต้เท้า กลิ่นน้ำเค็มติดอยู่ในปอด เคเดินกลับไปในเมืองที่ตื่นตัว ถนนดูไบยังคงสว่างและวุ่นวาย แต่ใจของเขามืดมิดยิ่งกว่า ปืนในกระเป๋าคือเพื่อนเพียงคนเดียว เขาคิดถึงคำพูดของเธอ นายวรวิทย์ต้องการกำจัดเขา เหตุผลนั้นยังคงเป็นปริศนา เขารู้ว่าเขาต้องหาคำตอบ ผู้หญิงชุดแดงคือกุญแจสำคัญ แต่การตามหาเธออาจถึงตาย เขากลับถึงอพาร์ตเมนต์ในรุ่งสาง แสงแดดเริ่มส่องผ่านม่านบาง กลิ่นกาแฟจากเพื่อนบ้านลอยมา เขานั่งลงบนโซฟาที่เก่า ปืนวางบนโต๊ะเหมือนระเบิด เขารู้ว่าเวลาของเขาน้อยลง นายวรวิทย์กำลังเคลื่อนไหว ความลับของเขาคืออาวุธร้าย อาทิตย์ต้องเลือกเส้นทางของตัวเอง แต่ทุกเส้นทางนำไปสู่อันตราย เมืองดูไบไม่เคยหลับไหล แต่สำหรับเขามันคือฝันร้าย เรื่องราวนี้ยังคงห่างไกลจากจุดจบ ความตายรออยู่ในเงามืดของดูไบ แสงแดดดูไบส่องแสบตายามเช้า อาทิตย์นั่งจ้องปืนบนโต๊ะ มันเงางามราวกับรอคำสั่ง กลิ่นโลหะเย็นฉุนในจมูก เขาแทบไม่ได้นอนทั้งคืน คำพูดของผู้หญิงชุดแดงดังก้อง นายวรวิทย์ต้องการกำจัดเขา แต่เหตุผลยังคงเป็นปริศนา เสียงนาฬิกาดังติ๊กต๊อกในห้อง มันเหมือนนับถอยหลังสู่หายนะ อาทิตย์หยิบโทรศัพท์ด้วยมือสั่น ข้อความใหม่จากนายวรวิทย์รออยู่ เจอกันที่โกดังร้างคืนนี้ ที่อยู่แนบมากับคำขู่สั้น อาทิตย์รู้สึกถึงกับดักรัดแน่น เขาลุกขึ้นแต่งตัวด้วยใจหนัก กลิ่นกาแฟเพื่อนบ้านลอยมาเบาๆ เมืองดูไบตื่นขึ้นด้วยความวุ่นวาย รถยนต์หรูวิ่งผ่านถนนกว้างใหญ่ เสียงแตรดังผสมกับดนตรีจาง กลิ่นน้ำหอมแพงลอยในอากาศ อาทิตย์เดินผ่านฝูงชนที่รีบร้อน ปืนในกระเป๋าดึงไหล่เขาลง เขาไม่รู้ว่าเขาจะรอดคืนนี้ โกดังร้างอยู่ชานเมืองดูไบ มันซ่อนอยู่ในเงาทะเลทราย กลิ่นฝุ่นและสนิมลอยหนักหน่วง อาทิตย์ก้าวเข้าไปด้วยใจเต้นแรง พื้นคอนกรีตเย็นและขรุขระ แสงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่างแตก เงาดำเคลื่อนไหวในมุมโกดัง เขาได้ยินเสียงฝีเท้าดังไกล หัวใจของเขาเกือบหยุดเต้น นายวรวิทย์ยืนอยู่กลางโกดัง รอยยิ้มของเขาเย็นชาเหมือนน้ำแข็ง ข้างกายเขาคือผู้หญิงชุดแดง แหวนของนารีบนนิ้วเธอส่องแสง อาทิตย์รู้สึกถึงความสับสน เธอคือมิตรหรือศัตรูกันแน่ นายวรวิทย์พูดด้วยน้ำเสียงนิ่ง เขาบอกว่าเกมนี้ถึงจุดจบ แต่คำพูดนั้นแฝงความลับ อาทิตย์รู้ว่าเขาไม่ใช่เป้าหมาย นายวรวิทย์หันไปมองผู้หญิง เคเรียกเธอว่านารีด้วยรอยยิ้ม อาทิตย์รู้สึกโลกหมุนรอบตัว นารีไม่ใช่นางเอกที่ทุกคนรู้ ผู้หญิงชุดแดงคือนารีตัวจริง นางเอกในโฆษณาคือตัวปลอม ความจริงนี้เหมือนระเบิดในใจ นายวรวิทย์หัวเราะดังก้องโกดัง เขาบอกว่าเขาเป็นผู้กำกับทุกอย่าง นารีตัวจริงหนีจากเขาเมื่อนานมา เธอรู้ความลับที่เขาเก็บซ่อน ความลับนั้นเกี่ยวข้องกับอาทิตย์ เอกสารที่เขาได้เมื่อตอนเริ่ม มันไม่ใช่แค่คำสั่งฆ่า มันคือหลักฐานของการฉ้อโกง นายวรวิทย์สร้างอาณาจักรจากโกหก เงินที่เขาให้อาทิตย์เป็นของปลอม ทุกอย่างเป็นแผนเพื่อล่อเขา อาทิตย์รู้สึกถึงความโง่ของตัวเอง เขาถูกหลอกตั้งแต่แรกเริ่ม นารีตัวจริงมองเขาด้วยความสงสาร เธอบอกว่าเธอเคยอยู่ในจุดนั้น นายวรวิทย์ใช้ทุกคนเป็นหมาก ปืนในมืออาทิตย์หนักยิ่งขึ้น เขาคิดถึงครอบครัวที่บ้านเกิด แม่ของเขาจะเสียใจถ้าเขาตาย นายวรวิทย์ก้าวเข้ามาใกล้ มือของเขาถือมีดที่เงางาม แสงจันทร์สะท้อนใบมีดคมกริบ กลิ่นเลือดจางๆลอยในอากาศ อาทิตย์รู้ว่าเขาไม่มีทางเลือก เขาชักปืนขึ้นด้วยมือที่สั่น เสียงปืนดังสนั่นในโกดัง นารีตัวจริงกรีดร้องด้วยความตกใจ นายวรวิทย์ล้มลงบนพื้น เลือดไหลออกเป็นแอ่งสีแดง กลิ่นคาวเลือดผสมกับฝุ่นโกดัง อาทิตย์ยืนนิ่งด้วยใจที่แตกสลาย นารีตัวจริงคว้ามือเขาแน่น เธอบอกว่าเขาต้องหนีเดี๋ยวนี้ ตำรวจจะมาในไม่กี่นาที เสียงไซเรนดังไกลๆในทะเลทราย อาทิตย์วิ่งออกจากโกดัง ลมร้อนพัดผ่านหน้าเขาราวไฟ พื้นทรายขรุขระใต้รองเท้า นารีตัวจริงวิ่งตามเขาใกล้ เธอบอกว่าเขายังไม่ปลอดภัย นายวรวิทย์มีคนของเขาทุกหน เมืองดูไบคือเขาวงกตของอันตราย อาทิตย์รู้สึกถึงความสิ้นหวัง เขายิงคนเป็นครั้งแรกในชีวิต แต่ความจริงยังคงซ่อนอยู่ในเงา นารีตัวจริงรู้มากกว่าที่บอก เธอหยุดวิ่งและมองเขาเงียบ ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความลับ เธอบอกว่าเอกสารนั้นสำคัญยิ่ง มันอยู่ในกระเป๋าของอาทิตย์ เขาลืมมันไปในความโกลาหล เอกสารนั้นคือกุญแจสู่ความจริง มันพิสูจน์ว่าใครคือนารีตัวปลอม และใครคือผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมด อาทิตย์รู้สึกถึงน้ำหนักใหม่ เขาไม่ใช่แค่เหยื่อของเกม เขาคือผู้ถือความลับอันตราย นารีตัวจริงชี้ไปที่รถจอดอยู่ มันซ่อนอยู่ในเงาต้นปาล์ม กลิ่นน้ำมันรถลอยมาในลม อาทิตย์กระโดดขึ้นรถด้วยใจเต้น นารีตัวจริงนั่งข้างเขาอย่างเร็ว เครื่องยนต์คำรามดังลั่นทะเลทราย พวกเขาขับออกไปในความมืด แสงไฟจากดูไบเลือนหายด้านหลัง เสียงลมทะเลทรายดังเหมือนผีร้อง อาทิตย์รู้ว่าเขายังไม่รอด ตำรวจอาจตามมาได้ทุกเมื่อ และคนของนายวรวิทย์ยังอยู่ นารีตัวจริงเงียบตลอดทาง มือของเธอกำพวงมาลัยแน่น แหวนของเธอสะท้อนแสงจันทร์ อาทิตย์สงสัยว่าเธอซ่อนอะไร เธอรู้มากเกินกว่าพูดออกมา เขาถามว่าเธอต้องการอะไร เธอยิ้มแต่ไม่ตอบคำถาม รถหยุดที่กระท่อมร้างในทะเลทราย กลิ่นฝุ่นและไม้เก่าลอยหนัก พื้นดินแห้งแตกร้าวใต้เท้า นารีตัวจริงเดินนำเข้าไป แสงเทียนสลัวส่องภายในกระท่อม มีคนนั่งรออยู่ในเงามืด เงาคนนั้นเคลื่อนไหวช้าๆ อาทิตย์รู้สึกถึงอันตรายใหม่ คนนั้นลุกขึ้นเผยใบหน้า มันไม่ใช่นายวรวิทย์หรือนารี แต่เป็นคนที่เขาไม่เคยเห็น ดวงตาของคนนั้นเย็นชาเหมือนงู เขายิ้มและยื่นมือออกมา ในมือเขาคือเอกสารอีกชุด มันเหมือนของที่อาทิตย์ถืออยู่ แต่ตัวอักษรนั้นเขียนด้วยเลือด อาทิตย์รู้สึกถึงความสยองขวัญ ชายคนนั้นพูดด้วยน้ำเสียงต่ำ เขาบอกว่าเกมนี้ใหญ่กว่าที่คิด นายวรวิทย์เป็นเพียงหมากตัวหนึ่ง ผู้ควบคุมตัวจริงยังคงซ่อนอยู่ นารีตัวจริงมองไปที่ชายคนนั้น สายตาของเธอเต็มไปด้วยความกลัว อาทิตย์รู้ว่าเขาเข้าไปลึกเกิน ความจริงนี้ใหญ่กว่าที่คาด เอกสารในมือเขาเป็นเพียงส่วนหนึ่ง ความลับที่แท้จริงยังรออยู่ กระท่อมร้างเงียบลงในทันที เสียงลมทะเลทรายดังนอกหน้าต่าง กลิ่นความตายลอยอยู่ในอากาศ อาทิตย์รู้ว่าเขาต้องเลือก อยู่ต่อหรือหนีไปจากที่นี่ แต่ทุกทางเลือกนำไปสู่นรก เมืองดูไบยังคงสว่างไกล แต่ในใจของเขาเต็มไปด้วยเงา เรื่องราวนี้ยังคงไม่จบลง ปริศนาใหม่กำลังรออยู่ในความมืด